ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับผมขับรถดำเมืองสกลนะครับ มาเจอห่างหายกันไปนานครับวันนี้ก็มาอยู่ใน รถแมคโครก็แล้วกันนะครับก็ อันที่ห่างหายก็ไม่ได้ไปไหนครับ ขับรถครับไม่มีเวลาได้ถ่ายนะครับ นี่ก็ได้เอาขาตั้งกล้องมาอยู่ในโทรศัพท์ก็กลัวเพื่อนๆจะน่าเบื่อบ้างครับอยู่ในมุมมองของรถแมคโครไม่เหมือนกับ อยู่ข้างนอกครับจะได้เห็น สิ่ง การทำงานของรถขุดได้เยอะนะครับ นี่ก็วิ่งได้สองวันละเมื่อวานว่าจะถ่ายแต่รถเมื่อวานเยอะมากครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับเพิ่งมาเจอเจอกันครับตั้งแต่ อยู่อำเภอพันนานะครับขุด โคมไฟนะครับไปขุดเสาโคมไฟมานะครับก็นั่นก็ห่างมาจากนี่ก็ประมาณเกือบ สองเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ แทบจะไม่ค่อยได้ทำงานที่ไหนนะครับก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างครับก็ทางผมก็ปลอดภัยนะครับก็ฉีดอะไรวัคซีนอะไรครบหมดทุกคนนะครับทีมงานผม นี่ก็เอาเจ้า พี่เฮงนะครับออกลุยงานครับคันเก่าครับ คันเล็กนะครับคันที่ผมขับนะครับส่วนเจ้าน้องรวยก็ จอดอยู่บ้านนะครับ หลังจากมาจากจังหวัดเลยนะครับอยู่ ก็ไม่ได้ค่อยมีงานนะครับปีนี้ครับ จะ ยากลำบาก เกินนะครับทั้งน้ำมันก็แพงครับงานก็ไม่มีนะครับ โอ้ ผลกระทบของผมก็เยอะนะครับก็พวกงวดรถนะครับคัน คันใหม่ของพี่ชายนะครับก็หนักเอาการนะครับ แต่ก็อาศัยอีกคันหนึ่งเลี้ยงส่งไปช่วยกันนะครับ ก็ รออีกประมาณเดือนกว่าๆก็รอเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ รถเยอะมากครับช่วงนี้ นี่ก็มาตักออกมาตักดินครับได้สองวันแล้วก็วันละห้าสิบกว่าเที่ยวครับ เอาพอได้มีเงิน ใช้จ่ายในครอบครัวเรือนครับ แค่นี้ก็พอละ เพราะว่าจะหวังเอาเยอะก็แทบจะไม่มีงานนะครับนี่ก็ ลำบากมากครับปกติผมจะเอาเข้ามาข้างในครับเอาไม่ได้ครับลมครับแล้วก็ทางเข้ามาก็ เอ่อจะเจอ น้ำครับน้ำท่วมทางเข้ามา ทางเข้ามาน้ำท่วมครับตอนนี้ พอดีท่อน่าจะแตกครับแล้วดินมันอุดตันท่อแล้วน้ำไม่ระบายครับ แก้ไขยังไม่ได้ครับ ก็ขา ตอนเย็นก็ถ้าจะเอารถออกไปก็จะเอาแมคโครออกไปขุดนะครับ นี่ก็เราก็มาอยู่ในมุมมองรถขุดนะครับของเจ้า อ่าพี่เฮงนะครับคูโบต้าครับ อ่า เค เอ็กซ์ หนึ่งขีด หนึ่งขีดสามนะครับของ ตัวอ่าตัวเก่าครับ ที่จะเป็นตัวห้าตันนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งครับของผมครับ ยู ห้าห้าครับตัวนั้นก็มีนะครับแต่คันนั้นจะเป็นของพี่ชายผมนะครับนี่ก็อยู่กับคันเก่าครับคันนี้ก็ อยู่กับผมได้ประมาณหกปีกว่าหกปีห้าปีครับชั่วโมงก็การทำงานก็หมื่นกว่าแล้ว หมื่นกว่านะครับเยอะมาก นี่ก็อยู่ประมาณประมาณเกือบเกือบบ่ายสามโมงแล้ว น้ำมันก็ จะหมดละ เราจะรอ อ่าให้เจ๊ใหญ่ เอาน้ำมันออกมาส่งให้นะครับ ตอนนี้ก็ตักรอไปก่อนครับเพราะว่าตักตักจุดจอดครับ แต่ไม่เยอะครับ พอได้ครับ เต็มแล้ว วันหนึ่งก็ได้อยู่ครับได้พอได้ตังค์ใช้ครับแต่ พอดีครับหน้าก็วันนี้กับเมื่อวานก็รวมๆเกือบร้อยเที่ยวนะครับเนี่ย นี่ครับนี่นี่นี่คันนี้ใครพอจะจำได้ไหมครับ คันนี้ เคยจำคลิปของอ่าดัมซิ่งดินด่วนแล้วก็อ่า หกล้อจารัสได้ไหมครับว่าคันนี้ของใครเคยจำได้ไหมครับหลายปีที่แล้วนะครับถ้าจะจำได้สมัยขุดลอกหนองนะครับ ตั้งแต่อ่า ได้ อะไรซออสมาใหม่ๆครับ ได้ไอ้สดใสมาใหม่ๆนะครับ คันนี้จะเป็นของอ่าอะไร ผมจำชื่อไม่ได้ครับ อันนี้มาอยู่กับทีมงานแถวบ้านผมหลายปีแล้วครับซื้อมาก็เพิ่งมาตักดินกับผมครับเขามาซื้อดินนะครับ อ่าจำอะไรอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ครับแต่ก่อนนะ ตอนนี้จะเป็น เอ็น พี อาร์ นะครับหัวการ์ตูนนะครับ ตัวใหญ่นะครับคันนี้ จะมีหมวกครับเอกลักษณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคันนี้ น่าจะร้อยเจ็ดห้านะครับ รถก็ช้าๆนะครับไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนนะ เพราะว่าปั๊ม control เสียครับ เสียมาหลายปีแล้วแต่ผมก็ใช้อยู่ที่คนขับนะครับถ้าผมขับผมก็ได้เยอะอยู่นะครับเพราะผมก็รู้ใจรถเนาะรถตัวเองครับ จ้างลูกน้องก็วันละห้าสิบกว่าเที่ยวครับถ้าผมขับเองก็ได้เจ็ดสิบแปดสิบเที่ยวครับ เนี่ยก็ตักลึกนะครับ ดินเหนียวครับเดี๋ยวนี้ หน้าฝนนะครับต้องเข้าใจครับ โอ้ตักยากมากนะครับเดี๋ยวนี้นะดินครับ ครับไม่ได้เพราะเจอเจอนะครับนานนะครับในมุมมองของการขับรถขุดนะครับ ส่วนมากก็จะเจอในการแบบ ถ่ายภายนอกนะครับเพราะว่า <laughs> เวลาได้ถ่ายจริงๆครับ ที่ผมหายจากไม่ได้ถ่ายคลิปก็เพราะเหตุการณ์นี้นะครับผมขับรถแมคโครครับผมไม่ได้ขับรถดำแล้ว เพราะว่าจ้างจ้างคนขับแล้วมันไม่คุ้มค่ากับเราขับเองนะ แล้วรถเรามันรถเล็กนะครับถ้ารถใหญ่มันก็น่าจ้างอยู่ครับรถเล็กเขาไม่ได้เที่ยวเขาอ่าตักดินไม่ได้เที่ยวเหมือนเรานะครับ เอาตรงๆนะครับน้ำมันพันห้าครับทั้งวันครับเขาได้ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเที่ยวแต่ ถ้าเป็นผมขับเองผมได้วันละแปดสิบเที่ยวนะครับ มันต่างกันเยอะครับมันเห็นแล้วมันต่างกันเยอะแล้วเขาไม่ค่อยได้ดูแลรถวะด้วยครับ รถก็จะสกปรกมากครับสมัยนั้นโอ้ผมตัดสินใจเลยบอกพ่อว่าไม่ต้องจ้างครับขับเองครับเอาวันที่ผม ว่างจากการสอนนะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาขับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะให้พ่อเป็นคนขับนะครับ พ่อกับ ให้พ่อขับกับจ้างคนขับก็พอๆกันนะครับก็เลยให้แกขับรอครับแบบถ้าผม สอนเสร็จอะไรรีบเร็วเสร็จก็จะรีบ กลับไปทำงานช่วยครับก็ไปก็ได้อยู่วันครั้งละยี่สิบก็รวมๆก็ได้วันละแปดสิบเหมือนเดิมครับ อ่าลูกคนขับรถครับหาง่ายอยู่นะครับบางคนที่ก็หายากแต่มันจะมีคนที่เขาจะอ่าดูแลรถเราไหมครับนี่มันหายากครับ ไม่เหมือนเราขับเองครับรถเราเรารักษากันเองนะครับ ตอนนี้รถผมตั้งแต่ผมรักษาเองก็โอเคขึ้นเยอะนะครับ อะไรแต่งก็มีเยอะนะครับ พวกอ่าล้างครับแต่ก่อนบูมอาร์มพวกนี้ครับโอ้สกปรกมากครับสีดำออกดำนะครับน้ำมันรั่วน้ำมันซึมก็ ไม่มีใครทำช่วยนะครับพ่อก็ไม่ค่อยได้ดูแลครับ ผมต้องดูแลทั้งสองคันนะครับมีอ่ารถขุดคันนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถดำนะครับ รถดำตอนนี้พ่อขับรถดำนะครับไม่ได้จ้างลูกน้องมาครับวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วง อ่า หน้าฝนเนาะ งานมันก็ไม่เยอะครับวันละสิบยี่สิบเที่ยวก็ หายากครับที่แรกผมมาตักดินแรกๆครับสามสิบเที่ยวนะครับ งานผมมีแค่สามสิบเที่ยวจริงๆนะครับแต่มันจะมีรถเขามาขอซื้อดินด้วยก็ วันหนึ่งก็รวมๆได้ก็วันละ อ่าเกือบเกือบ ห้าสิบเที่ยวนะก็อยู่ได้ครับ น้ำมันวันละพันห้าครับ แล้วก็เหลือครับเพราะว่าคนขับรถดาวอ่าคนขับแมคโครก็ไม่ได้เสียครับผมก็ไม่ได้เอาจากกี่บาทแล้วครับก็ช่วยๆกันในบ้านครับ แหมเต็มแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูรีวิวข้างล่างนะครับว่าตอนนี้รถผมอัปเดตอะไรบ้างครับ นะครับ อ่า โอ้ร้อนนะครับอยู่ข้างนอก นี่ครับสนับสนุนโดยครับนี่ครับจำมีช่องจำได้ไหมครับ ขอขอบคุณนะครับฝาก ช่องนะครับอเอก อ่า Channel ครับมาจากอ่าสุโขทัยนะครับส่งสติกเกอร์มาให้ครับขอขอบคุณมากครับ นี่ครับ นี่นะฮะพื้นที่ครับตักดินนะครับนี่เยอะนะครับ มีมาเพิ่มครับ <laughs> หาอะไรเล่นนะครับเพิ่มเสาธงมาทำเอาสติกเกอร์เคสบัสนะครับ ส่วน เคสบัสก็ อ่าถ้าอยู่สกลครับสั่งกับผมได้ครับอันนี้เอามากับเสีย เสียฟิลนะครับเสียฟิล์มครับ ของแท้นะครับเคซิบัสนะครับที่ถ้าติดต่อกับผมอำเภออ่าอยู่โซนจังหวัดสกลนครนะครับแผ่นละสามร้อย แปดสิบบาทนะครับก็ อ่า บวกค่า นี่อ่านำส่งด้วยนิดหน่อยนะครับปกติแผ่นก็สามร้อยหกสิบนะครับ เพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับเป็นค่าน้ำมันให้ผมนะครับ อ่ามาอีกคันหนึ่งครับ เออคันหนึ่งครับมาร่วมทีมงานครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามยังติดตามผมนะครับ แล้วก็ฝากคลิปนะครับในช่องอีกช่องหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เขาจะมาถ่ายทำ ของผมในส่วนมากนะครับเมื่อวานก็เห็นมาอยู่นะครับ อ่า รถดำ เค เอ็ม นะครับ เค เอ็ม ดัมซิ่งนะจำชื่อไม่ได้ เค เอ็ม ดัมซิ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนั้นจะมี ทีมงานผมอยู่นะครับแกมาถ่ายอยู่เมื่อวานครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามผมรับชมผมนะครับขอบคุณครับ